แซนดี้ สตูวิกยอดนักขับรถวัย 16 ปีลูกครึ่งไทยนอร์เวย์นะครับกำลังเป็นที่จับตากันเป็นอย่างมากนะครับว่าจะเป็นนักขับที่มีอนาคตไกลในวงการแข่งรถฟอร์มูล่าวัน แซนดี้ สตูวิกลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ซึ่งปีที่แล้วคว้าแชมป์จากการแข่งขันเอเชียนฟอร์มูล่าขยับสู่การแข่งขันฟอร์มูล่าเรโนยูโรคัพ 2011 โดยแซนดี้เป็นนักแข่งสัญชาติไทยคนแรกที่เข้าร่วมการแข่งขัน สำหรับสนามแรกในปีนี้เปิดฉากที่เมืองซาราโกซาประเทศสเปน ซึ่งต้องทำการแข่งขันทั้งหมด 2 race ใน race แรกนะครับแซนดี้ออกตัวในลำดับที่ 19 และไล่ขึ้นมาครองอันดับที่ 11 ก่อนจะเจอกับปัญหาที่เบรกจนทำให้เขาทำเวลาช้าลง แต่ยังคงรักษาอันดับที่ 11 ไว้จนจบการแข่งขัน ส่วนแข่งขันใน race ที่ 2 นะครับออกสตาร์ทได้ไม่ดีขณะที่ทีมงานยังแก้ปัญหาระบบเบรกไม่ได้จนเสียการควบคุม แต่ก็ยังประคองเข้าเส้นชัยได้อันดับที่ 18 สนามต่อไปจะทำการแข่งขันที่เบลเยียมโดยยูโรคัพซีรีส์เป็นรายการสำคัญสำหรับนักแข่งเยาวชนที่มีเป้าหมายสู่สนามฟอร์มูล่าวัน ซึ่งผู้ชนะจากการแข่งขันจะได้รับเงินรางวัล 500,000 ยูโรหรือประมาณ 21 ล้านบาท เพื่อใช้เป็นทุนในการแข่งขันฟอร์มูล่าเรโน V6 ในฤดูกาลต่อไปครับ